สวัสดีครับ ประเดิม EP แรกเล่าเรื่องการลงทุนกับ Prachachat Wealth พบกับนักวิเคราะห์หลักทรัพย์มืออาชีพเป็นประจำทุกสัปดาห์ ทาง Facebook Fanpage ประชาชาติธุรกิจ และ YouTube ประชาชาติธุรกิจครับ สัปดาห์นี้ประเดิมกับคุณสรพล วีระเมธากุล นักวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยครับ
ปีนี้เป็นปีที่ ผมมองว่าไม่ได้เป็นปีที่นักลงทุนสามารถแสวงหา capital gain เนื่องจาก character ของหุ้นไม่ใช่หุ้น growth เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวัง capital gain เยอะ
ครับ สวัสดีครับพี่บอมครับ ก็อยากให้ช่วยอัปเดตภาพรวมตลาดหุ้นในเดือนมกราคมที่ผ่านมานิดนึงครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางประชาชาติมากนะครับวันนี้นะครับผมบอมสรพลวีระเมธีกุลนะครับนักกลยุทธ์การลงทุนกสิกรไทยนะครับสำหรับภาพรวมของในฝั่งของเดือนมกราคมเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนแรกของปี 2022 ที่หลายคนต้องบอกว่าเหนื่อยนะครับเพราะว่าภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยนะครับปรับตัวลงนะครับจริงๆคือ MSCI Global เนี่ยนะครับก็ปรับตัวลงอย่างมีนัยยะนะครับเพราะว่าเวชจากฝั่ง Developed Market หรือว่าอเมริกากับยุโรปเนี่ยที่ปรับตัวลงไปเกือบๆ 8% แล้วก็ตัว Emerging Market เนี่ยก็ปรับตัวลงมาเกือบๆ 2-3% เช่นเดียวกันก็เหตุผลหลักๆเลยเนี่ยนะครับก็มาจากเรื่องของการที่เบอร์หนึ่งธนาคารกลางอย่างตัวเฟดเนี่ยนะครับได้ออกมาส่งสัญญาณ hawkish นะครับหรือว่าเตรียมพร้อมที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับโดยเฉพาะหลังจากที่ผู้ว่าการพาเวลเนี่ยนะครับได้ออกมาระบุว่าเขาพร้อมที่จะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ยังมี room ให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกอย่างมีนัยยะกว่าที่จะไปกระทบภาคเศรษฐกิจแล้วก็ภาคการจ้างงานนะครับตลาดเลยมีการตีความที่ค่อนข้างออกแนวเชิงลบนะครับแล้วก็ส่งผลให้สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยนะครับไล่ขายกันมาเลยนะครับเสี่ยงสูงสุดอย่างคริปโตเคอเรนซีก็ชัดเจนมากนะครับเสี่ยงรองลงมาอย่างกลุ่ม NASDAQ นะครับ FANG แบนหุ้นกลุ่ม Tech นะครับทั่วโลกก็ปรับตัวลงมา 14-15% เช่นเดียวกันอันนี้จะเป็นภาพสั้นๆนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เป็นประเด็นที่ทำให้กดดันพันธบัตรนะครับมีการปรับตัวขึ้นเกือบๆ 30-40 basis point นะครับมายืนอยู่ที่บริเวณประมาณ 1.8 ถึง 1.8 เกือบ 1.9% ด้วยซ้ำของทางพันธบัตรสหรัฐอเมริกานะครับเลยเป็นที่มาว่าสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆเนี่ยนะครับเลยถูกแรงกดดันนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทย Set Index นะครับก็ทำท่าทำทีว่าตอนแรกจะเบรก1680นะครับล่าสุดก็ลงมาทดสอบบริเวณ 1,617 จุดนะครับซึ่งก็ยังเป็นแนวรับที่ยังรับอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกว่ายังปรับฐานอยู่นะสำหรับตัว Set Index นะครับแต่ถามว่า Set Index เนี่ย outperform ไหมก็ต้องพูดตรงๆนะครับถ้านับกับตลาดหุ้นอเมริกาถือว่า Set Index outperform นะครับเพราะว่าลดลงมาค่อนข้างน้อยกว่าอย่างมีนัยสำคัญอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมสั้นๆสำหรับเดือนมกราคมครับ
ดูเทรนด์แนวโน้มการลงทุนในเดือนกุมภาพันธ์เผชิญปัจจัยเสี่ยงปัจจัยลบที่นักลงทุนต้องติดตามมีอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมประเมินว่ามันจะเป็นเดือนที่ อาจจะเรียกได้ว่าต้นเดือนแรกเนี่ยผ่อนคลายนิดนึงก่อน หลังจากที่ทั้งเดือนมกราคมเนี่ยถล่มลงมา ผมมองว่ามันจะหยุดลงก่อนต้นเดือนของเดือนกุมภาพันธ์ผมว่ามันจะหยุดลงก่อนนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเริ่ม price in เรื่องของดอกเบี้ยเฟดที่ขึ้นไป 4-5 ครั้งนะครับมันก็เริ่มแล้วถามว่าแล้ว indicator ไหนจะเป็นตัววัดว่ามันจะ hawkish ต่อนะครับคือการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อนะครับเดือนมกราคมที่จะมีการรายงานในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะเพราะฉะนั้นต้นเดือนแรกของกุมภาผมมองว่าอาจจะมีโอกาส rebound ได้ด้วยซ้ำนะครับแต่ถามว่า rebound จะขึ้นไป high เดิมของต้นปีไหมผมว่าไม่นะครับอย่าง SET Index เนี่ยผมประเมินว่ามันจะแกว่งอยู่ในกรอบประมาณแบบ 1645 บวกลบนะครับหรืออาจจะขึ้นไป 1670 ก็ได้แต่ผมว่าไม่ break high เดิมที่ 1,680 ยังไม่เบรกนะครับแต่ถามว่าลงแรงๆทะลุ 1,600 เลยไหมผมว่าไม่นะครับผมว่ามันจะรอดูการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อซึ่งสมมุตินะครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อรายงานออกมา มันปรากฏว่ามันดันมากกว่า consensus call ที่เขา call ประมาณสัก 0.4 ถึง 0.5% month on month เนี่ย ถ้ามันมากกว่าเยอะๆ หุ้นลงแน่นอน แต่ถ้ามันกลับกลายเป็นว่าออกมา 0.1 0.2 อันนี้หุ้น V shape แล้วดิ่งขึ้นไปเลยครับ เซ็ตบ้านเราทะลุ 1,700 เลย เพราะฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนนะครับ ถามต่อเลยว่าแล้วเดือนกุมภาเราประเมินยังไง เราประเมินกรอบของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ แนวรับอยู่ที่บริเวณ 1,610 จุด แนวต้านอยู่บริเวณประมาณ 1,680 จุด เพราะฉะนั้น 1645 คือบริเวณตรงกลาง ลงทุนยังไงนะครับ ชัดเจนมากเลยครับ ถ้าเป็น growth stock เด้งขึ้นมาเนี่ยผมมองเป็นจังหวะในการทยอยขายทำกำไร ส่วน value play ไม่ต้องขายและซื้อเพิ่มนะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่า value play ในเดือนมกราคมเนี่ย outperform growth ค่อนข้างเยอะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่สามารถตอบให้กับนักลงทุนฟังได้นะครับว่าทำไมประเทศไทยปิดเดือนแรกมาเนี่ยเผลอๆ square แล้วนะครับ แต่อยู่ 1650 บวกลบเนี่ยเท่ากับว่า month to date เนี่ยบ้านเราไม่ได้ติดลบอเมริกาลบลงไป 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับยุโรปลดลงไป 7-8%เพราะบ้านเรามีสัดส่วนการลงทุนในหุ้น value เนี่ยเยอะที่สุดในภูมิภาคครับ คือจริงๆคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องดี แต่จริงๆคือมันก็เขาเรียกว่าบ้านเราเป็น old economy แล้วกันนะครับบ้านเราไม่มี growth เพราะฉะนั้นแต่ก็ต้องยอมรับปีนี้มันเข้าทางบ้านเรานะครับเป็นแบบ value play นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นสายที่ทำให้บ้านเรา perform ขึ้นมา4 sector หลัก domestic play value play หมดเลยเนี่ยครับแบงก์อสังหาICT ค้าปลีกแล้วคุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าถ้าเราประเมินถูกเนี่ย4กลุ่มนี้มันจะวนเล่นกัน และทำให้เซตบ้านเราอะครับ outperform ประเทศอื่นๆได้ จากการที่บ้านเราเป็น value play นะครับเพราะฉะนั้น4 sector นี้คุณวนซื้อได้เลยแบงก์นะครับ SCB KKP อสังหานะครับเราชอบ Land House กับพฤกษานะครับ ICT DTAC กับ True นะครับแล้วก็ค้าปลีกนะครับ Makro นะครับมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าเราเล่นอยู่ใน sector domestic play ที่เป็น value play
ดัชนี 1,700 จุดน่าจะเห็นได้ประมาณช่วงไหนครับ
ผมว่าน่าเดือนกุมภายังไม่น่าเห็นครับ เพราะเดือนกุมภาเราประเมิน 1,600 1610 ถึง 1680 ส่วนจะเห็น 1,700 หรือเปล่า ไปรอดูการประชุม FOMC เดือนมีนาคม ถ้าเงินเฟ้อลงแรงๆ แล้วมีการเฟดพาเวลมีการปรับโทนว่าเฮ้ยเงินเฟ้อเริ่มลงแล้ว supply chain เริ่มคลายความกังวลแล้วอะผมว่าทะลุ 1,700 เลยครับ ปีนี้เป็นปีที่ ผมมองว่าไม่ได้เป็นปีที่นักลงทุนสามารถแสวงหา capital gain นะครับปีถึง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่า capital gain เนี่ยมันค่อนข้างเยอะเพราะว่าตลาดหุ้นอเมริกาหลาย index ก็ all time high ไปบ้านเราก็ขึ้นมาจาก 970 ขึ้นมา 1,600 1,700 เนี่ยผมประเมินว่าปีนี้เป็นปีที่เนื่องจาก character ของหุ้นไม่ใช่หุ้น growth เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวัง capital gain เยอะ character มันเป็นหุ้น value หุ้น value คืออะไรค่อยๆขึ้นนะครับวันนึงขึ้น 1% วันนึงขึ้น 2% เดี๋ยววันนึงลงมาอีกแล้วแต่มันจะค่อยๆขึ้น เมื่อเทียบกับ growth อย่างเงี้ยวันนึงขึ้น 5% 10% อย่างเงี้ยปีนี้ผมว่าลดความหวังของหุ้น growth ลง แล้วกลับมาอยู่ในหุ้น value safe safe ไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันว่าปีนี้อย่าเพิ่ง leverage สูงนะครับมันมีปัจจัยเรื่องสภาพคล่องอะไรที่มันไม่ค่อยเอื้อต่อตลาดหุ้นมากนะแต่ถ้าคุณจะชนะตลาดหุ้นได้ปีนี้นะครับก็อยู่ในปันผลอยู่ในหุ้นที่เป็น value play อาจจะอืดชืดนิดนึงแต่ผมว่าให้ผลตอบแทนค่อนข้างดี
วันนี้ขอบคุณพี่บอมมากนะครับ สวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า เล่าเรื่องการลงทุนกับประชาชาติธุรกิจ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ